หาซื้อบ้านสักหลังหนึ่งจะหาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งอย่าหูเบาอย่าใจร้อนอย่าฟังคนขายมากอย่าดูแค่แว็บเดียวแล้วตัดสินใจให้ไปดูที่จริงด้วยตัวเองแล้วจะสบายใจที่สุดแล้วเปรียบเทียบเลยนะเปรียบเทียบหลายๆเจ้าอยู่นะครับอย่าไปดูปุ๊บชอบปั๊บเดี๋ยวจะโดนหลอกเอาอ่ะลองไปดูหลังนี้วะจะโดนหลอกหรือเปล่าตามมาหามาให้แล้วนะครับบ้านยังถูกเลยถูกไม่ว่าถูกก็ต้องคุ้มเงินคนซื้อด้วยนะครับถูกเงินแต่จะได้ต้องได้ของดีนะครับเขาว่าของถูกของดีไม่มีจริงเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไงบ้างอ้าววันนี้ผมบอยศรีธราชเดี๋ยวใครเข้ามาในไลฟ์สดหน่อยตอนนี้ไลฟ์สดกันพร้อมกันแอปสีแดงแอปสีฟ้าแอปสีดำอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนาะมาหาของคุ้มค่ากับท่านผู้ชมกันอ่าไม่ต้องกลัวเสียเงินนะฮะเจอหน้าผมกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรการันตีได้เลยว่าหาของสวยหาของถูกให้กดไลค์กดแชร์หน่อยดิเนี่ยตอนนี้มาไลฟ์สดเนี่ยมานครปฐมอำเภอเมืองด้วยห่างจากตัวนครปฐมเนี่ยไม่กี่กิโลเองอ่านี่ข้างหลังผม อืม มีหลายหลังเหมือนกันนะแต่จะหมดแล้วเออเกินครึ่งแล้วจะหมดแล้วนะครับเจ้าของใจดีก็มาอยู่กับผมแล้วสบายใจได้ไม่ต้องพูไม่ต้องกลัวการโกงใครจะโกงผมสืบให้แล้วผมเช็คให้แล้วใครโกงผมไม่มานะครับก่อนที่จะถึงท่านผ่านมือผมก่อนผ่านมือผมก่อนไม่ใช่ผมโกงเองนะผ่านมือผมก่อนคือผมตรวจสอบให้แล้วแสดงว่าทุกแปลงทุกหลังที่ผมมารีวิวให้กับท่านคุ้มค่าเดี๋ยวเราไปดูกันใจเย็นๆรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนกดไลค์กดแชร์ให้กันสักหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าแอปสีดำขอบคุณมากอ่าเริ่มเข้ามาละพักเที่ยงกันตอนนี้มาไลฟ์สดพร้อมกันช่วงเที่ยงๆนี่ให้ดูให้ดูถนนก่อนนี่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 ให้ดูให้ดูทรงเขาเรียกทรงอะไรไม่รู้นะนอดิตหรืออะไรก็ไม่รู้นะให้ดูบรรยากาศก่อนมีอยู่หกหลังแต่ตอนนี้เหลือไม่ครบละนี่ข้างในโคตรสวยเลยใช้คำพูดอย่างนี้เลยใช้คำว่าโคตรสวยเลยนี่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 ติดถนน เขาเรียกว่าลาดยางเลยโครงการนี้สวย สองล้านกว่าบาทโอ้โหนี่อย่าอย่ายังปิดหนีนะไม่ใช่ว่าบอกสองล้านกว่าบาทปิดหนีกันหมดมาก่อนขายแพงกว่านี้สองล้านกว่าบาทเนี่ยพื้นที่ดินเนี่ยนะ เจ็ดสิบกว่าตารางวาพื้นที่ใช้สอยบ้านคูณสองเข้าไปเลยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรอ่าแล้วเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งอย่างสวยใครจะไปชมกับผมมั่งอ่าใครจะชมพิมพ์ชมมาพิมพ์อยากชมมาด้วยกันเช็คอ่าเขาเรียกว่า sound เสียงหน่อย แอปสีดำเสียงดังฟังชัดไหมนะครับแอปสีแดงแอปสีฟ้าเสียงดังฟังชัดไหมนะครับ เอฟ ซี ผมผมเชื่อว่ารูปหล่อสวยทุกคนใจดีด้วยรวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปชมฝากพิมพ์ให้หน่อยแล้วกันว่าเสียงดังฟังชัดไหมภาพชัดไหมนะครับถ้าชัดเราจะได้ไปชมกันอ่านี่บอกก่อนนะ บางคนเก็บเงินเก็บทองเอออันนี้กู้แบงค์ได้ด้วยผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้นะครับอยู่ที่เครดิตของท่านแต่เจ้าของท่านใจดีอ่าเฮียแกใจดีเรียกเฮียก็ได้แกเปิดโอกาสให้เดี๋ยวแกประสานให้กู้สดได้สดลดด้วยอ่าผ่อนกู้แบงค์อ่าไม่ต้องผ่อนกับเจ้าของท่านอ่าเจ้าของโครงการผ่อนกับแบงค์ได้สบายสบายนะแล้วอย่างที่บอกซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยจะมีเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ไปเพื่อไม่เสียเวลากี่คนแล้วเนี่ยโอ้โหสามร้อยเก้าสิบคนแล้วขอบคุณมากไปดูกันกับกล้องก่อนอ่าตามมานครปฐมอำเภอเมืองหน่อยอำเภอเมืองนครปฐมจะได้ไม่ต้องมีคนถามผมผมพูดมากเดี๋ยวเขาบ่นเอาอีกอ่ะกลับกล้องก่อนนะสี่ร้อยคนแล้วตามมากลับกล้องตรงไหนเนี่ยแป๊บนึงนะครับ ตาลาย แป๊บเดียวนะครับสลับกล้องปัวอ่าตามมา แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็น เอฟ ซี ช่องนี้ใจร้อนเหลือเกินนะครับอ่ะตามมาเลยนะครับนี่ให้ดูชุมชนก่อนเดี๋ยวถ้าคลิปตัดต่อคลิปอะไรต่างๆผมบินโดรนให้ดูอย่างละเอียดเลยนะอันนี้เป็นไลฟ์สดนะนี่ มีหกหลังทรงอย่างสวยเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราดีกว่าเชิญท่านออกมาข้างนอกดีกว่าครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอ้โห อ่าแนะนำตัวสักหน่อยดีครับ
อ่านี่ครับสวัสดีครับ ผมวีระนะครับก็มาจากหมู่บ้านโครงการธาราลินอำเภอ
อ่า
อ่าเมืองนครปฐม
โอเค
ตำบลอ่าบ้านบ้านยางครับผม
ผมเรียกว่าเฮียวีระแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ชื่อโครงการหมู่บ้านเขาเรียกว่าเดี๋ยวไม่ใช่เรียกว่าหมู่บ้านโครงการอะไรนะ
อ่าโครงการชื่อว่าทาราลินครับ
ทา
ลาลิน
ทาลาลินทาลาแปลว่าน้ำ
ทาราแปลว่าน้ำใช่
ลินแปลว่าอะไร
<laughs> ก็ ลินก็รับทรัพย์รับอะไรกันมานะครับ
อ่ารับทรัพย์รับสิ่งดีๆกันมา
ได้ครับ
เฮียครับนิดนึงวันนี้ผมมาถ่ายทำผมมารีวิวเนี่ย
ได้ครับ
ไม่ไม่หลอกท่านผู้ชมนะ
ไม่ครับ
ไม่มีการโกง
ไม่มีครับ
อ่า
อ่า ผมเป็นเจ้าของเอง
นี่แล้วบอกกันนะบ้านหลังเนี้ยไม่ได้สร้างทั่วไปไม่ใช่ผมทายกันนะครับเฮียไม่ได้สร้างด้วยอิฐแดงไม่ได้สร้างด้วยอิฐมอนไม่ได้สร้างด้วยอิฐมวลเบามันสร้างด้วยอะไรครับ
อ่า ครับผม ใช่ครับ เป็นระบบ precast นะครับ เป็นระบบเอ่อคอนกรีตทั้งหลังเลยนะครับ
คอนกรีตเสริมแรง
ซึ่งเรามีโรงงาน เรามีโรงงานของส่วนตัวของเราเองนะครับ
อ่าแสดงว่าใครมาซื้อเนี่ยแข็งแรงทนทานแน่นอน
แน่นอน
แล้วได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้รับประกันโครงสร้างกี่ปีครับ
รับประกันโครงสร้างไว้ให้ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
อ่ะผมถามนิดนึงเฮียครับเมื่อกี้เฮียบอกว่าอยู่อำเภอเมือง
ครับ ครับ
นครปฐม ห่างจากตัวจังหวัดนครปฐมกี่กิโล
ที่นี่ห่างจากตัวเมืองนครปฐมประมาณสักยี่สิบกิโลได้
ยี่สิบกิโล
ได้
มันอยู่ตำบลอะไรครับ
อยู่ตำบลบ้านยางนะครับ
อ้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวใจเย็นๆราคาเดี๋ยวค่อยถามแหมใจเย็นๆใจเลือดวัยรุ่นใจร้อนกันจังเลยนะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวถามให้หมดอย่างละเอียดเลย ผมพูดนะเฮียนะฮะอยู่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมห่างจากเส้นเมนเมนไปนครปฐมเส้นมาลัยแมนสามสองหนึ่งนี้ก็ไม่ถึง หกเจ็ดกิโล
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
พื้นที่บ้านของเฮียเนี่ยครับพื้นที่ดินเนี่ยกี่ตารางเมตรครับ
ที่นี่ถ้าเป็นพื้นที่ใช้สอยก็หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตร นะครับ
ถ้าถ้าเป็นพื้นที่บ้านพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตร
ถ้าพื้นที่ ใช่
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ดินล่ะครับ
ถ้าพื้นที่ดินก็ เจ็ดสิบสี่จุดห้า ตารางวา
อ่าแล้วทุกผืนคือโฉนดคุดแดงหมด
คุดแดงหมดครับ
ไฟฟ้ามี
ไฟฟ้าเรียบร้อย
ประปามี
เรียบร้อยครับผม
อ่าเมื่อก่อนได้ข่าวว่าขายแพงกว่านี้
ขายแพงกว่านี้
อ่าเฮียครับนิดนึงเมื่อก่อนนะเอาเมื่อก่อนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งพิมพ์เมื่อก่อนเดี๋ยวงงกันเมื่อก่อนเฮียขายเท่าไหร่ครับ
ราคาตั้งที่เราเคยตั้งเอาไว้ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น
เมื่อก่อนขาย สองจุดหกเก้าเดี๋ยวมันจะมีป้ายหน้าโครงการเดี๋ยวตอนท้ายผมพาไปดูเนี่ยแต่ถ้าผมมาเนี่ย
ใช่ครับ
สองจุดหกเก้า ผมคงไม่มารีวิวให้เฮียแน่นอน
ได้ใช่
ผมมาเฮียให้เท่าไหร่
อ่าตอนนี้เราก็เปิดให้กับทางเพจของคุณบอยเศรษฐีก็คือเราเปิดให้ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท
สองจุดสองเก้า อ่ะท่านผู้ชมพิมพ์มาเลยอยากใจใจร้อนก็พิมพ์มาเลย สองจุดสองเก้า ล้านนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูในรั้วในบ้านอย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะพาไปดูถนนลาดยางนี่ลาดยางคือข้างหน้าเลยนะครับเฮีย
ใช่ครับ
เฮียครับนิดนึงแถวนี้น้ำท่วมไหม
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ท่วมครับ
ท่วมหรือไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ไม่ไม่ท่วมแน่นอน <laughs> ใช่ครับ
ไม่ท่วมนะครับ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ท่วม เฮียมีทั้งหมดกี่หลังนะครับ
คือทั้งหมดนี่ก็มีจำนวนทั้งหมดหกหลัง
หกหลัง
ใช่
ตอนนี้เหลือครึ่งครึ่ง
ตอนนี้เหลือครึ่งหนึ่งละใช่ครับ
อ่าประมาณครึ่งครึ่งนะครับ นี่มีหกหลังนะ
อ่าอ่ามี มีมีเพื่อนบ้านแล้วครับ
อ่า เฮียเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูเองนะตรงนี้เดี๋ยวผมออกมาตอนท้ายนะ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้บ้านทรงอะไร เออ แล้วเฮียเขาว่าเขาเรียกว่าทรงอะไร
ทรงนอร์ดิก
ทรงนอร์ดิก
อ่า
ทรงกำลังฮิต
เป็นกำลังฮิตกำลังเป็นโม modern
อ่า
ครับผม
อ่ะไปในร่มกันดีกว่าครับ
อ่า เชิญเชิญ
อ่า ที่ที่เข้าในบ้านไม่ใช่แล้วครับเฮีย หาเรื่องเข้าร่ม
อ่า ร้อน
<laughs> ผมถามนิดนึงครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย รู้ละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร อันนี้จอดรถได้ใช่ไหมครับ
จอดรถได้สองคันครับผม
อ่า ประปาเป็นประปาหมู่บ้านเดี๋ยวผมพูดไปเรื่อยๆนะไฟฟ้าเป็นภูมิภาค
ประปาหมู่บ้าน ครับ ไฟฟ้าภูมิภาคครับผม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตเต็มปิบเต็มเปี่ยม เสาไฟทุกต้นมีโซลาร์เซลล์
เต็มครับ
อ่า
ถูกครับ
เฮียบางคนเขาอยากจะรู้ว่าตรงนี้ใจร้อนกันจังเลยเพจนี้ สื่อนี้นะครับ
ครับ
อยู่ใกล้วัดอะไร
อันนี้อยู่ใกล้วัดอ่าโรงเรียนหนอนกระโดนนะครับ
โรงเรียนอะไร อ่ะ หนองกระโดน
อ่า แล้วก็อยู่ใกล้สภประมาณสักสองกิโลเมตร
สภแปลว่าอะไรครับ
อ่าสพอที่เป็นโรงสถานีตำรวจนะครับ
อยู่ใกล้สถานีตำรวจ
สองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรอย่างนี้นี่ใครทำผิดเล่นพงเล่นไพ่นี่ตำรวจมารวบเลย
ครับอยู่ใกล้ ปลอดภัยครับ
<laughs> ปลอดภัยอ่า
อ่า เราเน้นว่าทางนี้ปลอดภัยปลอดยา
อ่ะ ปลอดยายาอะไรครับ
ครับผม ก็ยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยก็คือตั้งแต่ผมมาทำก็ไม่มีนะครับ
อ่า
ในเรื่องของขโมยกระโจนในเรื่องของอ่าเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไม่เคยมีครับผมปลอดภัย
อ่ะโอเค เดี๋ยวเฮียมายืนหน้าบ้านก่อนแต่ยังไม่เข้านะครับผมผม
ได้ครับ
ผมใจร้อน ใจร้อนคือยังไม่เข้าไงฮะ
ใช่ใช่
เฮียครับอย่างนี้นิดนึง เดี๋ยวผมต้องขอเบอร์เฮียให้อย่างละเอียด แต่เดี๋ยวค่อยขอ ผมรู้แล้วพื้นที่บ้านหลังเนี้ยเนี่ยเฮียใส่รองเท้าดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวจะร้อนนี่นี่มายืนตรงนี้กัน
ได้ครับ
นี่ให้เฮียยืนในร่ม เดี๋ยวผมเป็นฝ่ายขันอาสาตากแดดเองนะครับ
อ่าฮะ
เฮียหลังเนี้ยกี่ห้องนอน
อ่าจำนวนห้องนอนก็คือสามนอนนะครับ
สามห้องนอน
สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
สองที่จอดรถ
สองโรงจอดรถ
ใช่ครับผม
หนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องโถง
ห้องครัวมีไหมฮะ
อ่าห้องครัวมีแล้วครับอ่าเรามีพร้อมหมดแล้วครับ
มีหมดเลย อ่า คือง่ายๆสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หรือหนึ่งห้องนั่งเล่นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อก่อนเฮียขายเนี่ย สองจุด
หกเก้า
หกเก้า ล้าน ทีเนี้ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เหลือสองจุดสองเก้า
สองจุด
สอง
สองเก้า ซื้อที่กับเฮียแล้วเราไม่โกง
ไม่มีใช่ไหม
อ่ะ อันนั้นสบายใจได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะมาทำส่งโยนสัญญาอะไรก็ทำให้ละเอียดแล้วกัน อ่ะ
ได้ครับ
ผมถามนิดนึงเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ อ่ะ พยายามจะเจาะข้อมูลไปเรื่อยๆ ถ้าผมถามซ้ำอะไรก็ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งว่าผมนะ บ้านหลังนี้ข้อดีคือมันเป็นผนังนะครับ เป็น precast ทั้งหมดใช่ไหมฮะ เป็นปูน
ถูกต้องครับ อืมเป็นปูนคอนกรีตถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าคอนกรีต ผสมเสร็จ แล้วก็เอาหล่อเป็นแผ่นมาวางเลยแสดง
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ใช่แล้วเป็นโรงงานของเราเองด้วย
ไปดูโรงงานก็ได้
ใช่ครับอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองครับ
อ่าแล้วก็มีความ แล้วก็เฮียก็บอกแล้วว่ารับประกันโครงสร้างให้ถึงห้าปี ส่วนอุปกรณ์ประกอบทั่วไป อุปกรณ์ใช้สอยทั่วไป รับประกันให้หนึ่งปี
ถูกต้องครับ
อ่า แสดงว่าหลังคารั่วก็ตาม น้ำประปาท่อแตกก็ตาม ไม่ต้องกลัว
เรา
เดี๋ยวเฮียเขาดูแลให้
ดูแลให้ครับ
แต่บ้านหลังนี้คือบ้านตัวอย่าง
อืม
บ้านตัวอย่างหลังเนี้ย อ่า เฟอร์นิเจอร์มีให้ครบ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสองแสนขอโทษนะฮะสองล้านสองแสนเก้าหมื่นเนี่ยอาจจะเป็นบ้านเปล่า
เป็นบ้านเปล่า
อ่าแต่ถ้าใครจะซื้อเงินสดให้เข้ามาคุยกับเฮียเป็นพิเศษ มูลค่าของเฟอร์นิเจอร์หลังนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเฮียครับ
เฟอร์นิเจอร์หลังนี้ที่ผมตกแต่งไปทั้งหมดก็มูลค่า สามแสน บาทครับ
สามแสนใครจะเอาหลังนี้ก็เพิ่มมาสามแสนหรือเอ๊ะเฮียไม่ลดหน่อยเหรอ
<laughs> คือถ้าถ้าถ้าว่าจะเป็นซื้อเงินสดเราลดให้อีก หนึ่งแสน บาทแล้วกันนะครับ
เอาง่ายๆก็จ่ายเพิ่มมาอีกอ่าเป็นสอง สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบวกอีกแค่สองแสน
สองแสนถูกต้อง
ได้ครบทุกอย่างที่เห็นเลย
รับบ้านตัวอย่างไปได้เลยครับพร้อมโฉนดที่ดิน
บ้านตัวอย่างนี้ผ่านมือใครมายัง
ยังครับผมยังไม่มีใครใช้นะครับ
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
<laughs> ไม่หมด
อ่าเหลืออีกสามหลังนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกแค่สามหลังเท่านั้น
ใช่ครับ
อันนั้นคือห้องครัวใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ามีเคาน์เตอร์ด้วย
มีเคาน์เตอร์ให้
นี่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 เฟอร์นิเจอร์นี่ใหม่ทั้งหมดเลย
อืม ใหม่ทั้งหมดครับ
ขอไปดูในห้องนอนสักห้องหนึ่งห้อง master มีไหมฮะ
ดีครับ
อ่าตามเฮียวีระไปเลยนะครับเน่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 ตามกันเข้าไปใจเย็นใจเย็นท่านผู้ชมใจเย็น
เชิญเลยครับเอามาเลยครับ
นี่
อ่า
อ่านี่ครบครันเลยนะฮะ
ห้องสะดวกสบาย
แสดงว่าถ้าใครซื้อหลังตัวอย่างนี้ไปเนี่ยได้ทุกอย่างแม้กระทั่งหมอนที่นอนผ้าม่านนะครับ
ใช่ก็หิ้วกระเป๋าได้เลย
แอร์หิ้วกระเป๋าใบเดียวอยู่ได้เลยนะครับอ่าอยู่นครปฐมนะท่านผู้ชมพิมพ์มานี่ผมพูดมากผมก็กลัวผมโดนบ่นนะครับนี่
ใช่ครับ
อ่าตู้เสื้อผ้าก็ให้ อ่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ให้
ครับผม
นี่สวยไหมท่านผู้ชมสวยฝากพิมพ์สวยสวยฝากเคาะจอเคาะใจผมหน่อยละกันนี่ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ นี่นี่หมุนตัวก่อน
ผ้ามงผ้าม่านเรียบร้อย
ครบทุกอย่างเลย บ้านเลขที่ตรงเนี้ยมีอย่างหลังเนี้ยฮะ
เออ มีแล้วนะครับได้เลขที่
อะไรครับเฮีย
เดี๋ยวจำเลขที่ไม่ได้นะยี่สิบเจ็ดทับยี่
ยี่สิบเจ็ดทับสอง
ยี่สิบเจ็ดทับสองถูกต้อง
อ่าผม memory ให้แล้วยี่สิบเจ็ดทับสองเอาไปหาตัวเลขกันเผื่อได้ฟรีเฮียขอดูห้องน้ำหน่อย
อ่ะ เชิญเลยครับ
อ่า
อ่า
การันตีว่ามือหนึ่งหมดนะครับห้องน้ำมีโซนเปียกโซนแห้งแยกกันเรียบร้อยปูผนังเนี่ยเต็มพื้นที่หมดนะครับทั้งผนังเนี่ยด้านซ้ายอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยคงไม่ต้องให้ส่องชักโครกนะนี่
เรียบร้อย
<laughs> นี่นี่ดูผนังดูผนังดูฝ้าข้างบนนี่ดูฝักบัว สวยไหมท่านผู้ชมสวยฝักพิมพ์สวยมาหน่อยนี่ ยี่ห้ออะไรเฮีย กะหลัดละฮะ
ครับผม
อ่านี่ห้องน้ำมีสองห้องน้ำนะมีห้องน้ำส่วนรวมกับห้องน้ำในห้องนอนมีสามห้องนอนนี่คุ้มจริงๆนะครับไม่ได้เชียร์ผมเชียร์คำว่าคุ้มนี่ไม่ได้เชียร์ให้เฮียวีระนะครับ
ครับผม
<laughs> เชียร์ให้ท่านผู้ชมนะครับ สองจุดสองเก้า ล้าน
ได้ครับ
ลองดูนะครับว่ามันคุ้มเงินท่านหรือเปล่า
อือฮึ
ขอเบอร์เฮียไว้อีกรอบหนึ่งแล้วฝากท่านผู้ชมเนี่ยพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยพิมพ์เบอร์เฮียวีระมาหน่อยละกันเบอร์เฮียเบอร์อะไรครับ
ได้ ครับผมศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่งหกสองสี่เก้าครับผม
อีกสักรอบสิครับ
ครับผมศูนย์แปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งหกสองสี่เก้าติดต่อผมวีระโดยตรงครับ
อ่า หลังเนี้ยมันดีนะตรงที่มันมันโป่งมันสูงรู้สึกว่าจะสูงประมาณสามเมตรได้ไหมฮะ
สูงประมาณ ห้องเฉพาะห้องนอนนะครับสามเมตรนะครับ
สามเมตรนะท่านผู้ชมโป่ง
ห้องโถงหกเมตร
คืองี้เราไม่มารวบรัดว่าใครต้องจองภายวันนู้นวันนี้อะไรต่างๆหมดแล้วหมดเลย
ถูกต้อง
ใครมาก่อนก็ได้ก่อน แล้วถ้ามาชมได้ไหมเฮียหมายความว่ายังไม่ตัดสินใจจะขอมาชมก่อน
ได้ครับได้ครับ
อ่า
อ่ายินดี
เอฟ ซี ถามมาคุณ อ่านชื่อไม่ออกคุณปุ้มปุ้ย
อือฮึ
พื้นที่เท่าไหร่พื้นที่ดินเนี่ยเจ็ดสิบห้ากลมๆนะเจ็ดสิบห้าตารางวาพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรอยู่อำเภอเมืองนครปฐมแน่อ่ะไปดูกันโอ้ขอบคุณมากคุณต่อหรือเปล่าที่พิมพ์เบอร์มาให้นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หก สี่
หกสองสี่
หก สองสี่ เก้า เบอร์คุณวีระ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือห้องนอนห้องตัวอย่างนะครับ ไอ้ที่วางทีวีนี่ก็ให้หมดเลย อ่ะไปดูกันครับเฮียข้างนอกว่าเป็นยังไงบ้างกู้แบงค์ได้นะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
เนี่ยเพิ่มเพิ่มเงินมาก็ได้อย่างนี้เลยโอ้โห
อ่าเชิญดูห้องห้องนอนที่สอง
ห้องนอนที่สอง ทำไมต้องมีสองห้องนอนครับ ต้องต้องมีภรรยาสองคนไหม
อ่า
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
<laughs> คงไม่เกี่ยวนะ
อ่าเอาไว้ให้ลูกนอน
เอาไว้ให้ลูกนอนนะครับอ่า
อ่า ที่นอนอันนี้แสดงว่าเฮียซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเนี่ยสถานที่แห่งเดียวกันหมดเลย
ครอบครัว จะ ก็ประมาณนั้นครับมีของ
มันถึงเข้าชุดกันหมดเลย
ใช่ครับเป็นของชิครีพับลิก
อ่า ลองดูนะใครจะเอาบ้านหลังเปล่าๆอ่ะก็สองล้านสองแสนเก้าหมื่นแต่ถ้าเอาหลังนี้ก็เพิ่มอีกแค่สองแสนพอ
อืม เก้า เอาพอครับ
พูดง่ายๆนะครับให้มาชมก่อนหรือจะกู้บงกู้แบงก์ยังไงเข้ามาคุยกันได้หมดนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
มาได้ทุกวันไหมฮะ
มาได้ทุกวันครับ
เฮียครับแล้วนิดนึงผมนึกขึ้นได้ผมก็ถามยาบ้าเมื่อกี้เฮียบอกแล้วว่าแถวนี้ไม่ค่อยมียาเสพติดไม่ค่อยมี
อืม ไม่มีไม่ค่อยมี ครับผม
มีแต่โจรหรือยังไงฮะ
<laughs> ถ้าไม่มียาเสพติดก็คือจะไม่มีโจรนะครับ
คือชาวบ้านคนกันเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า ใช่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 
บางคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนให้จับพิกัดวัดอะไรนะ
วัดหนองกระโดน
วัดหนองกระโดน
อ่า
หนองคือหนองน้ำ
ใช
กะคือกอไก่เรือสระ
่ อ่า
โดนคือสระโอนดอเด็กนอหนู
นอนหนูถูกต้อง
วัดหนองกระโดนบ้านยาง
อืม
อ่ะไปดูกันครับผม
ครับผมอ่ามา
อ่านี่นี่นี่สวยครับสวยผมว่าสวยอ่ะ เฮียละสามหลังนี้ผมถามตรงๆว่าผมขอสักหลังนึงได้ไหม
<laughs>
<laughs> เฮีย
เอาเลยครับคุณคุณบอยเริ่มกู้เลยครับ
โอ้โหต้องกู้ด้วยเหรอฮะฟรีไม่ได้เหรอครับ
<laughs> ได้เลย
แซวซะเฮียไปไม่เป็นเลย
ได้ครับ
อันนี้คือห้องที่สามจะทำเป็นห้องนอนก็ได้
อ่า อือฮึ ก็ เราปรับเป็นห้องอ่าห้องอเนกประสงค์อะไรอย่างนี้ครับห้องทำงาน
ห้องนั่งเล่นก็ได้ อ่า
ครับผมห้อง Family Room ดูทีวี
ดูดูดูความโถงนี่นี่ดูดูข้างบนนี่
อ่า ครับ
เป็นจั่วขึ้นไปเลยนะครับหลังคาเป็นเมทัลชีทใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
แล้ว
อ่า
มีกุไอ้นั่นไหมความร้อนไหมฉนวนไหม
มี มีมีมีครับผมแล้วก็กันความร้อนด้วย พี ยู พี ยู โฟมให้
แสดงว่าใครมาอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน
ไม่ร้อนฮะไม่
ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียงดัง
ไม่ไม่ดังครับไม่รั่วครับ
อ่า เหลือสามหลังนี่มีหลังติดถนนด้วย
มีติดถนนด้วย
ติดถนนสองด้าน
ใช่ครับ
อยู่หลังแรกสุด
ถูกต้องครับ
ราคาแพงกว่ากันไม่เยอะ
ก็พื้นที่ดินเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักสิบตารางวา
เพิ่มเงินอีกเท่าไหร่
อ่าเราขอหนึ่งแสนบาทแล้วกันครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับเป็นผมผมก็เอาหลังแรกก่อนถ้าถ้าเกิดคนชอบครับ
เพราะว่าติดถนน
คนชอบติดถนนนะนะอ่านี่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 
ใช่อ่าสามารถค้าขายได้
อ่ะเคาะหัวใจถ้าคนละสองสามดวงท่านผู้ชมนี่นู่นนู่นผมทะลุหน้าต่างไปนะเห็นเพื่อนบ้านไหมเต็มไปหมดเลยนะครับเฮียผมเห็นมีอ้อยบ้างถามตรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจ
อืม อืม ได้เลยครับ
ฝุ่นเยอะไหมครับแถวนี้
ที่นี่ไม่มีนะครับเพราะว่าอ่า ทางอำเภออบตทางนี้เนี่ยเขาก็ดูแลให้ว่าเขาไม่มีการเผา
อืม
นะครับ ผมอยู่มาก็ไม่มีการเผานะครับ
ฝุ่นไม่มี
เขาใช่ครับไม่มีครับ
แสดงว่าไม่มีการเผาอ้อย
ไม่มีครับ
ถ้าสมมติเผาอ้อยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเดี๋ยวสภอยู่แค่สองกิโลรับรองได้มาถึงแน่นอน
อ๋อ ช่วงนี้กระแสแรงด้วยไปเผาเหมือนไปล่อเป้า
ถูกฮะอ่าเขาก็เขาก็จะไม่รับซื้อด้วยอ่า
อ่าเพราะฉะนั้น
นะครับและอยู่ในพื้นที่เมืองเขาก็จะไม่ค่อยทำอยู่ในเขตชุมชนก็จะไม่มีการทำ
ฝุ่น อ่า เอ๊ะเฮียครับแล้วมาจากกรุงเทพเดี๋ยวเอาไปห้องคุยห้องนู้นกัน
อืม ได้ครับ
มาจากกรุงเทพมาเส้นไหนครับเฮียครับ
เอ่อจริงๆมาได้หลายทางนะครับหนึ่งก็คือมาจากทาง บรมราชชนนีก็ได้นะครับสองก็คือมาจากทางบางเลนก็ได้
บางเลนก็ได้
อ่าแต่ตอนเนี้ยมันก็จะมีถนนตัดใหม่ก็คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็คือจากบางใหญ่ไปกาญจนบุรี
M เอ็ม แปดสิบเอ็ด
เป็นแปดสิบเอ็ด
อ่าเดี๋ยวจะเปิดใช้เต็มรูปแบบเร็วๆนี้
ถูกต้อง
กี่กิโลครับเฮียครับ
อ่าหมายถึงจากกรุงเทพมาถึง
M M แปดสิบเอ็ด
เอ็ม แปดสิบเอ็ด จากบางใหญ่มาถึงที่ที่ที่โครงการเลยก็ที่ที่ที่สุดของมอเตอร์เวย์ของเขาก็คือประมาณสักห้าสิบกิโล
อ่าแล้วเราไปทางขึ้นอ่ะทางขึ้นมอเตอร์เวย์ฮะ
อ๋อถ้าเราขึ้นมอเตอร์เวย์นี่จากจากจากบ้านไปก็ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ถึงทางขึ้นแล้วถูกต้องครับ
ก็ไม่ไกลมากนี่คุณเทวดาเดินดินถามมาว่าอยู่อำเภออะไรอำเภอเมืองนะครับตำบลบ้านยางอ่าเดี๋ยวขอดูในห้องน้ำ
อำเภอเมืองนะครับ ใช่ครับอ่ามีห้องน้ำที่สาม
สองหรือสาม
สองสองครับขอโทษ
อ่านี่นี่โอ้โห ห้องน้ำนี่ปูกระเบื้องเต็มหมดเลยนะครับยันฝ้าแล้วก็มีโซนเปียกมีโซนแห้งนะครับ เนี่ย
อือฮึ
สวยไหมท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูการตกแต่ง สุขภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นเกรดที่ต้นๆเหมือนกันนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะข้างบนฝ้ามีช่อง service ด้วยนะครับอ่าแผ่นผนังหรือผนังนี่เป็น precast ก็สบายใจได้อีกนะครับบางคนชอบอิฐแดงเพราะว่ามันแข็งแรงมันสะท้อนความร้อนไม่ซับความร้อนแล้วก็ เสียงเนี่ยไม่ไม่ไม่ภายนอกไม่เสียงดังเข้ามาแต่อันนี้เหนือกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นคอนกรีตทั้งหลัง
มัน มัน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 ดีกว่ายังไงขอเป็นความรู้ฮะ
เอ่อจริงๆระบบ precast เนี่ยข้อดีของเขาก็คือระบบด้วยความแข็งแรงเพราะว่าเป็นคอนกรีต
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของการสะท้อนความร้อนเนี่ยมันก็จะมันจะสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าเนื่องจากว่าความหืนาของคอนกรีตเนี่ยมันมีความหนาถึงประมาณสิบสองเซน
อ ม อ่ะโอเค
นะครับอ่า
เอฟ ซี ถามเข้ามาคุณปุ๊กลุกถามเข้ามาหลังเนี้ยถ้าไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยไม่รวมตกแต่งคือไม่รวมพวกนี้ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ไม่รวมผ้าม่านเนี่ย สองจุดสอง สองล้านสองแสนเก้าหมื่นกู้แบงค์ได้สดวางเงิน หนึ่งแสน บาทในการจองพร้อมไปโอนได้เลยแต่ถ้ากู้ธนาคารวางแค่ หนึ่งหมื่น กู้ไม่ผ่านเฮียเขาคืนจะมาคุยกับเฮียเขาเนี่ยเอาไอ้นี่ติดมาสามอย่างหนึ่งเอาบัตรประชาชนถ่ายเอกสารมานะครับสองเอาทะเบียนบ้านถ่ายเอกสารมาสามเตรียมเรื่อง statement ถ่ายเอกสารย้อนหลังสักหกเดือนคือง่ายๆความเคลื่อนไหวทางการเงินนะที่ผ่านแบงค์สี่อย่าลืมเอาเงินมันติดมา หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ครับ
เอาวางมาจองกับเฮียเขาแล้วถ้ากู้ไม่ผ่านทำสัญญากันก็คือเดี๋ยวคืนให้อันนี้จะได้สบายใจทุกคนเลยนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
เฮียเราไปดูข้างนอกกันต่ออีกนิดหนึ่งนี่อย่างสวยเลยนะครับท่านผู้ชมยังไม่ไปหนีไปไหนกันนะนะครับหลังนี้เดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นกันอ่า
ได้ครับ
เดี๋ยวให้เฮียแกนำไปนะครับ ประตูทำไมเป็นบานเลื่อนล่ะครับเฮีย
คือบานสไลด์เนี่ยมันก็ดีนะครับ มันก็จะไม่กินที่เข้าไปข้างใน
อ๋อ
นะครับอ่าเราก็จะได้เป็นบานสไลด์ซึ่งก็เปิดได้กว้างนะครับ
เออเฮียนิด
อ่าจะขนเฟอร์นิเจอร์ขนของอะไรก็สะดวกครับ
ผมลืมถามหน้าบ้านหันไปทางทิศอะไร
ทางนี้ก็คือเป็นหันไปทางทิศเหนือ
ทิศเหนืออ่า
อ่าจะเฉียงเฉียงนิดหน่อยครับผม
ทิศเหนือสบายใจอีกก็คือบางคนเขาไม่ชอบทิศตะวันตกอย่างเดียวเพราะว่าเขาบอกว่าตอนแดดบ่ายๆมันร้อนอันนี้ก็อยู่ได้จริง
อือฮึ อยู่
แล้วสูงกว่าระดับน้ำทะเลผมจับประมาณเกือบยี่สิบเมตร
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้
ในเรื่องของเรื่องของน้ำท่วมไม่มี
ปีห้าสี่ครับเฮียน้ำท่วมไหม
ไม่ไม่ถึงนะครับ
ปีห้าสี่ไม่ถึง
ครับเพราะว่าที่บ้านผมที่กรุงเทพท่วมแต่ผมก็หลบมาที่นี่
อ๋อก็คือเอาง่ายๆปีห้าสี่น้ำไม่ท่วม
อ่า ไม่ท่วมครับ
อ่าอันนั้นก็สบายใจได้อีกกระเป๋าหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเราตามเฮียวีระไปนะครับ
ครับ
อ่ะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง จอดรถอย่างที่ผมบอกเฮียนิดนึงนิดนึงฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมดูด้านข้างนี้ นี่ปูหญ้าไว้ให้เต็มพื้นที่แล้วนะครับนี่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  อ่ะอย่าลืมนะครับถ้าสดเนี่ยเดี๋ยวเฮียแกแถมให้เกือบสารพัดเลย
มาเลยครับ
สดแถมอะไรให้บ้างนะขอหน่อย
อ่า
นอกนอกจากว่าสองล้านสองแสนเก้าหมื่น
ถ้าตัดสดคืรับผม
ถ้าซ้อได้อะไรอีก
อ่าผมแถมเอ่อแอร์ห้องนอนทุกห้องสามสามเครื่อง
แถมห้องนอนให้อีก
ครับผม
อ่าโอเคเลยนะครับเผลอมาคุยดีๆมาปะเหลาะดีๆเดี๋ยวได้อีกอ่าเพราะฉะนั้นลองมาคุยลองมาคุยนะครับขอให้มาคุยเถอะ
ได้อีกได้อีก <laughs> ครับผม
ประตูรั้วมีเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ
ครับผม
ถนนอันนี้ก็คือผ่านได้สบายๆเลย
อืม
นี่เฮียเดี๋ยวเฮียรบกวนหน่อยเฮียครับลองปิดประตูให้ผมดูหน่อย
อ่าได้
อ่าลองของลองของ นี่ เป็นบานเลื่อนใครจะมาติดมอเตอร์ไฟฟ้าก็มาได้เลยนะครับนี่ เริ่มมีเพื่อนบ้านมาซื้อแล้ว
ครับ
อ่าอย่างหลังสุดท้ายก็มีแล้วหลังรองมาก็มีแล้วหลังติดอันนี้ก็มีแล้ว
มีแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆครับเฮียครับ เฮียแล้วโอ้โหรถเยอะเลยทางซ้ายไปไหนครับ ทางซ้ายทางซ้าย
ทางซ้ายเราก็จะออก ทางที่จะไปออกไปเอ่อถนนมาลัยแมน
มาลัยแมนแล้วทางขวาล่ะครับ
ใช่ครับ ทางขวาก็จะออกไปทางถนนริมคลองชลประทาน
อ่า
ก็สามารถที่จะออกทางทางเพชรเกษมอ่าทางทางทางมาลัยแมนได้เหมือนกัน
นู่นเห็นวัดหนองกระโดนด้วย
ใช่ครับ
ศาลาโบสถ์ไกลๆนะครับแล้วเพื่อนบ้านเยอะมากไม่ต้องกลัวนะไม่เหงาแน่นอนไม่เปี่ยวแน่นอน
ไม่เหงา
เฮียผมเห็นถังขยะด้วย เสียเงินไหมทิ้งขยะ
รู้สึกว่าจะเดือนละสี่สิบ
อ้าวเดือนละสี่สิบบาทก็คุ้ม
อ่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านถังขยะนิดนึงเขาเขียนว่าอบตบ้านยาง
บ้านยางใช่ครับ
ชื่อเดียวกับตำบลนี้เลยนะครับแล้วดูไฟโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
อ่าอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะมือถือเข้าถึงหมดทั้งหมดเลยนะครับนี่
เข้าถึงครับ อืม
อ่ะไปดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปเรื่อยๆนะครับ
สิ่งแวดล้อมดี
อ่า หลังหลังตรงข้างๆเฮียนี่มีคนอยู่ไหม
มีมาอยู่แล้วครับ
นี่ เฮียอย่างนี้ไม่ใช่เฮียมีหกหลังเฮียยังไม่ได้ขายสักหลังหนึ่งแล้วบอกว่าไปแล้วครึ่งหนึ่งจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ไปแล้วคือไปแล้วจริงๆไม่ได้ม
ไปแล้ว ไปแล้วจริงๆอ่ามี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 ลูกค้าอยู่แล้ว
ี มีมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับนี่มีจอดรถนะนี่เราไม่ละลาบละล้วงแต่รู้ว่ามีจอดรถมีการเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วหนุนหลังที่เราเป็นบ้านตัวอย่างยังอยู่นะครับยังอยู่ เฮียมาถึงตรงนี้นครปฐมถูกต้องครับขอเบอร์เฮียตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งเอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาเฮียไปขอตรงป้ายดีกว่าอ่าตามเฮียวีระมาเลยนะครับ อ่าคุ้มค่าอีกหนึ่งที่นะใครสนใจก็รีบโทรมาก่อนที่มันจะหมด เดี๋ยวผมอ่านที่ป้ายก่อน อะไรเนี่ยฮะทา ลาลินอ่าโครงการทาลาลินนครปฐมหนองกระโดนนี่อ่าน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 ตามผมนะครับเริ่มเอ้าเฮียทำไมที่ป้ายมันบอกว่า สองจุดหกเก้า ล่ะ
ใช่ครับเป็นราคาตั้งเดิมที่เราเคยตั้งเอาไว้ตั้งแต่ทีแรก
แต่วันนี้เหลือ สองจุดสองเก้า
ใช่ครับ
พอแล้ว
พอแล้วครับ
ลดมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ลดไปทั้งหมดก็สี่แสนบาท
สี่แสนเอาง่ายๆไอ้ที่ราคาลดทั้งหมดใครจะเอาราคาปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนได้เฟอร์นิเจอร์หมดเลย
ถูกต้องใช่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 
ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้ อ่านี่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 เขาเขียนว่าอะไรเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าตารางวานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถค่าโอนฟรีนะเฮียเนาะ
โอนฟรีครับ
อ่ามีแท้งน้ำมีประปาให้ด้วย เดี๋ยวไปดูดูตรงนี้หน่อยนี่แล้วอย่างเงี้ยเฮียครับคนสนใจอ่ะให้โทรมาหาเบอร์เฮียวิระเบอร์อะไรอะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งหกสองสี่เก้า
เบอร์ในป้ายเลยหรือเปล่า
เบอร์ในป้ายก็โทรได้นะครับ
ได้เลยนะฮะ
เป็นเบอร์เป็นเบอร์ของอ่าฝ่ายขาย
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมจดไว้นะ ศูนย์แปดเก้าไอ้ขอโทษ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด แปดเก้าเก้า สี่หกสี่เก้า
ใช่
อ่าหรือโทรหาเฮียเบอร์ที่เฮียบอกเมื่อกี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับได้ทั้งสองเบอร์นะครับ
อ่า นี่ อ่ะทีนี้ที่ผมบอกเฮียมันมีพิเศษอีกหลังหนึ่งนะครับ
อือฮึ
หลังหนึ่งเนี่ยที่อยู่เนี่ยติดถนนสองด้าน
ใช่
เพิ่มเงินอีกหนึ่งแสนเท่านั้น
ใช่
อ่ะหลังไหนครับเฮียครับ
ใช่ใช่ คือหลังหลังที่อยู่ริมถนนหลังนี้เลยนะครับ
นี่ท่านผู้ชมดูนะ
อ่าหลังนี้จะติดถนนใหญ่
อา
ติดถนนโครง่การ
ติดถนน
คือติดสองถนนแล้วก็
เส้นนี้มี มีชื่อเรียกไหมครับ
ถนนเส้นนี้เอ่อเดี๋ยวผมอาจจะจำไม่ได้ขอโทษทีนะครับเดี๋ยว
ไม่เป็นไร เรียกว่าไปไหนดีกว่าอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอีกครั้งหนึ่งก็คือเส้นนี้ก็จะไปออกสถานีตำรวจ นะครับแล้วก็ออกมาลัยแมน
สองกิโล
สองกิโล
ไปสถานีตำรวจ
ใช่ครับ
อ่านี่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 
เราออกถนนใหญ่ที่มาลัยแมน
ครับผม
เพื่อมุ่งตรงสู่เมือง
นี่ใครอยากได้ถนนนี่นะที่ที่ที่ดินติดถนนนั่นนะครับแปลงนี้นะนี่ติดลาดยางเลยเพิ่มอีกแสนหนึ่งก็เป็น สองจุดสามเก้า ล้าน
ใช่เพราะว่าจะได้ที่ดินเพิ่มขึ้นอีกสิบตารางวา
เพิ่มได้ที่ดินเพิ่มด้วยแล้วก็ง่ายๆถ้าเกิดอยาก
ถูกครับ ติดถนนด้วย
อยากได้เฟอร์นิเจอร์เพิ่มถ้าเป็นเงินสดก็เพิ่มอีกแค่สองแสน
ใช่ครับ
ก็ได้เหมือนหลังตัวอย่างนั้นเลย
ได้หมด
นี่แล้วดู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 เพื่อนบ้านชอบกันอยู่ไหมครับถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยเฮียหลังนี้เฮียเปิดกุญแจไว้หรือเปล่า
อ่าเปิดไว้เลยเปล่า
ดูหน่อยฮะ
ได้ครับ
ให้ดูความแตกต่าง
ครับผม
อ่าว่าจะเอาบ้านเปล่าหรือ
อ่าแล้วเดี๋ยวดูประตูด้วยครับอันนี้เราแถมเป็นประตูรีโมทคอนโทรลให้ด้วย
จะ อ๋อประตูไม้ประตูไฟฟ้า
ใช่ครับ
อ่านี่นี่นี่พื้นที่มากกว่าหลังที่เราไปดูตอนแรกอ่ะสิบตารางเมตรอ่าไอ้ขอโทษสิบตารางวานี่อ่ะ ก่อนเข้าไปขอจอเขาจอเข้าใจผมหน่อยแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะไปดูกันว่าไปยังไงบ้างนี่ อันนี้คือบ้านเปล่าๆนะ
ใช่ครับ
ภายในนี้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมเฮียนะ
เหมือนกันทุกอย่าง
ต่างกันสองอย่างที่ผมเห็นคือหนึ่งไม่มีเฟอร์นิเจอร์สองไม่มีม่าน
ใช่
อ่าแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนี่หลังดิบๆเลยอ่าลองดูแล้วกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
อ่า
ก็ลองดูว่าอยากได้แบบไหนนะครับอำเภอเมืองนครปฐมนี่อ่ะไปดูกันหน่อยนึงเดี๋ยวส่งท่านผู้ชมกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันมากมาย เลยนะครับ
ครับ
อ่าห้องแรกที่เราเข้าไป อันนี้แบบดิบๆเลยนะแบบดิบๆเลย อ่าอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ ขายของ <laughs> ขายของได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะนี่ อ่ะโอเค เหมือนกันเปียบเลยครับเฮียครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะนัดชมกับเฮียเข้ามาได้ทุกวันเลย
ได้ครับ
อ่าไม่ชอบไม่เป็นไรขอให้มาชมก่อน
ให้มาชมก่อน
ห้องน้ำก็เหมือนกัน
อ่า
นี่แต่หลังนี้อย่างที่บอกมันพิเศษนิดนึงคือมันติดถนน สองด้าน อ่าสูงโปร่งโล่งไอ้ข้างบนนี่สูงมากเลยนะเฮียนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคเลยชื่อ เอฟ ซี คุณ คุณเฟกหรือเปล่าคุณเฟกถามมาว่าชื่อโครงการอะไรนะฮะ
ทาลาลินครับ
เข้าไปดูในสื่อออนไลน์ได้ไหม
เข้าไปในสื่อออนไลน์ได้ครับพิมพ์ว่าทาลาลินหนองกระโดนนะครับ
ชื่อ ทาราลินหนองกระโดน อ่ะพิมพ์มาได้เลยแล้วกันนะครับอ่าไปดูหลังนี้สักไอห้องนี้สักหน่อย เฟลิก <laughs> เฟลิกขอบคุณมากไม่ใช่หรอกสายตาผมว่ามันอยู่กลางแดดแล้วมันมองไม่ค่อยชัดนะครับแล้วหลังเนี้ยเสียงเอฟเฟกต์สะท้อนเพราะว่ามันไม่ได้เปิดหน้าต่างไว้
ใช่ใช่ใช่เสียงสะท้อน
นี่อ่า เดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมกันนะครับ
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์
อ่านชื่อไม่ค่อยเห็น ต้องประทานอภัย อ่ะเดี๋ยวเรามาส่งท่านผู้ชมตรงนี้กัน หลังนี้ สองจุดสามเก้า นะเพิ่มอีกแสนหนึ่งถ้าหลังที่ผมไปดูตอนแรก สองจุดสองเก้า อ่ะดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนลงไปดูคลิปใหม่ได้เลยนะครับนี่เบอร์เฮียก็มีให้เห็นอยู่ตลอดนะนะครับ อ่ะเฮียมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
อ๋อครับก็ยินดีมากครับว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ติดตามทางเพจคุณบอยได้มาเยี่ยมชมโครงการของเรานะครับช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเราก็จะลดราคาให้พิเศษ
อ่ะ
อ่าเนื่องจากว่าอ่าเราอยากจะปิดโครงการทางนี้ ก็ ขอฝากให้ทุกคน
ปิดโครงการเพื่อไปเปิดโครงการใหม่ๆอ่าโอเคครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับใครสนใจยังไงโทรหาเฮียวีระได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ตลอดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงก็ขอให้เฮียได้ปิดโครงการทั้งหกหลังได้ครบตอนนี้เหลือแค่ครึ่งๆเพราะเพิ่งเปิดโครงการได้ไม่นานมาก
มามามาชม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเลยผมก็เลยมาไลฟ์สดมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้มาเลือกจัดสรรหมดแล้วหมดเลยท่านผู้ชมลองนัดดูเอาหรือจะโทรผมลงไลฟ์ละลงคลิปละจะโทรมาเลยก็โทรมานะครับผมว่ามันคุ้มคุ้มไม่ได้คุ้มเฮียวีระคุ้มกับท่านผู้ชมนั่นแหละเพราะว่าราคาอย่างนี้ได้อย่างนี้มันไม่มีมีบ่อยนักหนานะครับและอยู่นครปฐมด้วย อ่ะโอเคครับเฮียยังไงก็ขอให้เฮียขายได้ไวขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยสบายใจได้นะผมเข้าข้างทุกคนเข้าข้างผู้ซื้อที่ได้รับของคุ้มค่านะครับแล้วผมไม่หาของโกงมาให้แน่นอนเพราะฉะนั้นสบายใจได้อ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับเฮียครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ